พังผืดหลุดตั้งแต่ครั้งแรกเลยไหมคะคำถามนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจแล้วก็มันมีคนถามมาเยอะมากนะคะคือเบื้องต้นเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเราอะผ่ามาเป็นลักษณะแบบไหนการผ่า นมเนี่ยเสริมนมเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ3ลักษณะคือมีทั้งใต้กล้ามเนื้อเหนือกล้ามเนื้อกึ่งกล้ามเนื้อซึ่งบางทีถามลูกค้าไปนะคะลูกค้า ยังตอบไม่ได้เลยว่าเราอะทำเป็นเหนือหรือใต้หรือว่ากึ่งกล้ามเนื้อการเลือกซิลิโคนของเราตั้งแต่ครั้งแรกก็มีผลเหมือนกัน Mentor Sibin Motiva Euro หรือ Allergan หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ละซิลิโคนเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนสไตล์ความเหนียวหรือความหนืดของผิวซิลิโคนเนี่ยต่างกันซึ่งบางทีเรานวดแล้วเราจับเราจะรู้เลยว่าอ๋อความนิ่มของเราเนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็นซิลิโคน Mentor เรียบนะตัวนี้น่าจะเป็น Mentor ไซน่าจะเป็นตัวนี้ซึ่งนวดจนจำได้นะคะว่าซิลิโคนเนี้ยมันน่าจะเป็นประมาณนี้แล้วลักษณะการเกาะของพังผืด ในซิลิโคนต่างๆก็จะเกาะไม่เหมือนกันอย่างเช่น ผิวเรียบเนี่ยก็จะมีการแก้พังผืดได้ง่ายกว่าแล้ว เห็นได้ชัดคือยิ่งเป็นผิวเรียบแล้วนี่เป็นเหนือกล้ามเนื้อเนี่ยคือการหลุดของพังผืดเนี่ยก็จะง่ายกว่าซึ่งตัวคินเองเนี่ยไม่ได้ว่าจะแก้ได้ทุกเคสนะคะต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะไม่ใช่ว่ามาถึงเนี่ยเราคาดหวังเลยว่าในการนวดกับเราเนี่ย คือมาหาคุณคินแล้วเนี่ยต้องแก้ได้ทุกเคสเนี้ยไม่ใช่นะเพราะว่าการ เกิดของพังผืดของแต่ละคนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ สไตล์การผ่าลักษณะการผ่าการเลือกซิลิโคนที่เป็นยังไงแล้วพฤติกรรมของเราการยกหยิบจับขับรถการดื่มน้ำของเราในแต่ละวันการใช้งาน ของกล้ามเนื้อหนักเนี่ยซึ่งหลังๆการใช้งานหนักมากจริงๆก็คือการใช้มือถือนี่แหละมันจะทำให้ไหล่ห่อมันจะทำให้การเกร็งยกมือถือทั้งวันเข้าใจว่า บางทีจะต้องใช้มือถือทำงานแต่ว่า มันก็จะต้องมีการสอนในการยืดเหยียดกล้ามเนื้อหรือว่าเราจะต้องหันมา ดูแลตัวเองไม่ใช่เฉพาะคนทำนมนะคะก็คือเคยสอนไปละการดื่มน้ำให้ได้3ลิตรต่อวันเนี่ยแล้วก็งดแอลกอฮอล์คอลลาเจนวิตามินซีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเล่นมือถือหรือนั่งทำงานหน้าคอมให้ถูกวิธีเนี่ยการงดหวานงดเค็มก็เกี่ยวแล้วก็ ลักษณะคือความเครียดอย่างเงี้ยก็ยังมีผลต่อการทำให้พังผืดมันเกิด คือกล้ามเนื้อของเรามันมีการบาดเจ็บอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเราไปออกกำลังกายยกของหนักพรุ่งนี้ต่อมามันปวดใช่ไหมคะลักษณะการปวดนี่แหละมันคือเส้นใยกล้ามเนื้อเกิดการบาดเจ็บซึ่งถ้าสมมติว่าคุณเนี่ยเกิดการบาดเจ็บซ้ำๆเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณก็เล่นมือถืออีกละแล้วพอพักร่างกายสมานแผลเสร็จ กำลังสมานพรุ่งนี้มาคุณก็มาใช้มือถือคุณก็มายกมาขับรถมาอะไรอีกมันก็จะเกิดการบาดเจ็บซ้ำๆแบบนี้พังผืดมันก็จะค่อยๆเหนียวขึ้นเหนียวขึ้นเหนียวขึ้นเพราะฉะนั้นต้องมาดูหน้างานนะคะว่าเราสามารถที่จะแก้ได้ไหมถ้าแก้ไม่ได้ก็จะบอกตรงๆถ้าปรึกษาส่วนตัวให้แอด Line อคิน 0948787935 เจอกันนะคะ